สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับประชาอุทิศ 76 ทุ่งครุกรุงเทพวันนี้เราก็ จะมาบอกว่า รอกนะครับ GW Heaven นะครับ ภายใต้ ลิขสิทธิ์ของ Roj Fishing เนี่ยนะครับ ที่เป็น spool ตื้นแล้วก็มีแขนคู่กับแขนเดี่ยวให้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็สินค้าเข้ามารอบที่ 2 รอบแรกเบอร์ 2,000 หมดเกลี้ยงนะฮะเบอร์ 2,000 S ไม่มีแล้ว เบอร์ 1,000 S ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ลูกค้าโอนเงินกันมานะที่เปิดรับรอบ2นะฮะก็ยังคงพอเหลือบ้างนิดหน่อย หากจากที่ส่งแล้วนะฮะวันนี้เราเริ่มส่งมอบรอบที่2ให้แล้วนะครับเบอร์พันนี้ฮะยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ 1,000 S นะครับขนาดนะครับของเบอร์ 1,000 S ก็คือรอกเบอร์พันทั่วไปนี่แหละแต่มีแขนคู่ให้นะตัวนี้ นะครับ7ลูกปืนนะครับรอกตี Japan ทุกตัว ทีนี้เบอร์ 2,000 ไม่มีแล้วแต่เราไปเอาเบอร์ 2,500 เข้ามานะครับขนาดจะไม่ใช่เท่ากับเบอร์พันแล้ว นะครับขนาดจะไปเท่ากับเบอร์ 3,000 นะครับเบอร์ 2,500 กับเบอร์ 3,000 จะเท่ากันแล้วนะฮะแต่ว่าเบอร์ 3,000 จะเก็บสายได้มากกว่านิดนึง นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ตีเหยื่อปลอมนะครับยังคงเลือกมีทางเลือกอยู่นะครับเป็นเบอร์ 2,500 ได้อยู่นะครับแล้วก็ spool ก็เห็นไหมฮะเก็บสายได้ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ นะครับแล้วก็น้ำหนักเบาอยู่แล้วเริ่มต้น215กรัมเองตัวนี้นะครับสำหรับใครที่รู้สเปคอยู่แล้ว knob เปลี่ยนได้นะทั้งแขนเดี่ยวแขนคู่ที่ให้ไปเลยเนี่ยเพราะว่าในกล่องเราเนี่ยนะฮะ นี่เรามีแขนเดี่ยวมาให้ด้วยนะ ครับอันนี้คือเบอร์ 2,500 knob เป็นแบบนี้ นะฮะเบอร์พัน knob เป็นแบบนี้ทั้งคู่ทั้งเดี่ยวเลย โอเคไหม นะครับเรามีถุงรอกให้นะฮะในกล่องนะ นี่คือที่เพิ่มเติมเข้ามาคือเบอร์ 2,500 ส่วนเบอร์ 3,000 S เบอร์ 3,000 S ก็คือตัวนี้แหละขายดิบขายดี นะจองโอนเงินกันมาถล่มทลายสินค้าพอส่งมอบนะ ฟังผมมานะครับสินค้าพอส่งมอบสำหรับใครที่โอนเงินเข้ามาก่อนแล้วเบอร์ 3,000 ใครที่ยังไม่ได้โอนให้ทักเข้ามาถามก่อนว่าตอนนี้ยังเหลือไหมเหลือพอเหลือไหมนะเพราะเบอร์ 3,000 กำลังจะหมดอีกแล้ว นะครับ นะเพราะหลายคนโอนเงิน เข้ามาเต็มจำนวนกันก่อนหน้านี้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ เพิ่มขึ้นมาใหม่หนึ่งเบอร์คือเบอร์ 4,000 เบอร์ 4,000 S spool ก็ยังเป็น spool ตื้นอยู่แต่ว่าเก็บสายได้เยอะ ขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ใหญ่กว่าเบอร์ 3,000 นะฮะ ไม่ใช่เท่าเบอร์ 3,000 นะฮะใหญ่กว่านะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ ชอบไซส์ขนาดและพลังเบรกของเบอร์ 4,000 นะแต่ไม่ต้องการเก็บสายให้มันเยอะแยะมากมายนะขายดีแน่นอนตัวนี้เบอร์ 4,000 มีให้ทั้งแขนคู่แขนเดี่ยวเหมือนกันนะฮะ GW Heaven ยังคงต่อโปรโมชั่นให้อยู่ นะครับเริ่มต้น 1,999 บาทที่เบอร์พัน นะครับแล้วก็เบอร์ 2,500 ขยับขึ้นมา100 บาทเบอร์ 3,000 ขยับขึ้นมา100 บาทเบอร์ 4,000 ขยับขึ้นมา100 บาท ค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ100 บาทเหมือนเดิมนะครับส่วนสเปคโดยละเอียดเนี่ยจริงๆเรารีวิวใน YouTube อยู่แล้วแล้วก็หน้าเพจค่อนข้าง บ่อยครั้งมากนะแต่อันนี้เราวันนี้เนาะเรามาบอกกล่าวให้ฟังแล้วกันว่าโอเคเบอร์ 2,000 มันได้หมดไปแล้ว โผล่เข้ามาใหม่คือเบอร์ 2005 S กับเบอร์ 4000 S 3000 S ขายดีอยู่แล้วเบอร์ 1000 S กำลังจะหมด เลือกดูให้เหมาะกับการใช้งานของท่านแล้วกันผมจะแตกเลยอ่ะนะก็ขอให้ได้กันไปใช้กันแล้วกันรอกดีๆราคาแบบนี้นะฮะสุดยอดของความคุ้มค่าสวยที่สุดใน3โลกนี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับเจแปนนะฮะมองเห็นป่ะไม่รู้นะ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ